มาแล้วเด้อวันนี้เรามาทานแซนด์วิชกันนะคะทุกคนค่ะเป็นแซนด์วิชที่จริงใจค่ะแม่เพราะว่าสามารถเลือกไส้เองได้นะคะทุกคนค่ะที่ร้านก็คือขายอะไร25 บาทเท่านั้นแกแล้วก็ใช้ขนมปังฟาร์มเฮาส์นะจ๊ะทำสดทำใหม่ทุกวันนะคะทำวันต่อวันนะคะ ทุกคนค่ะเชื่อว่าหลายๆ คนเคยได้ทานร้านนี้กันแล้วนะจ๊ะแม่ตอนแรกเพิ่งกระปิดไปเป็นเดือนนะคะตอนนี้เพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดแล้วเด้อค่ะทุกคนค่ะเพิ่งกลับมาเปิดใหม่แล้วเด้อใครที่ชอบมากินแซนด์วิชร้านนี้เหมือนกันไหมคะทุกคนค่ะชอบกินไส้อะไรคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยค่ะแม่ส่วนตัวนั้นนะคะ ชอบกินไข่ต้มกับปูอัดจ้ะแม่จ๋าและร้านก็จะอยู่ใกล้ๆกับสามแยกวัดบ่อผุดนะคะ ทุกคนค่ะเยื้องวัดมาหน่อยนึงนะจ๊ะแม่ตรงข้ามนะคะ จะเป็นเซเว่นซอยพ่อตาลาพับนะจ๊ะร้านจะเปิดประมาณ6โมง45นะจ๊ะจนถึง9โมงประมาณนี้นะคะแม่นอกจากที่ร้านจะทำแซนด์วิชสดขายแล้วนะจ๊ะก็มีน้ำส้มขายด้วยเด้อขายที่ขวดละ25 บาทเหมือนกันจ้ะทุกคนค่ะจะบอกว่าแซนด์วิชร้านเขานะคะ ก็คือให้เยอะมากเด้อใส่เขานะไฮไลท์อีหลีค่ะทุกคนค่ะเป็นอีกหนึ่งอาหารเช้านะคะ ที่ทำให้เราอิ่มท้องแบบง่ายๆ ราคาย่อมเยานะจ๊ะแม่ใครผ่านไปผ่านมาแถวบ่อผุดนะคะทุกคนและชอบทานแซนด์วิชนะคะทุกคนค่ะหรืออยากทานแซนด์วิชเป็นอาหารเช้าในมื้อนั้นนะแม่นัดแนะนำเป็นร้านนี้เลยค่ะทุกคนค่ะให้เป็นที่หนึ่งในดวงใจในเรื่องแซนด์วิชเลยแกแล้วแวะมาชิมแซนด์วิชสดร้านนี้กันนะจ๊ะ